สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม ว่า Vanquish กันอีกแล้วครับแหมไม่ได้อัด
This is all the men you're taking? An MSOC fire team is in the area.
มา
We're gonna link up with them.
1 อาทิตย์เต็ม มาเรามาต่อเลยผมรู้สึกว่า มันจะมี cutscene นะแต่ว่าต้องข้ามไปว่ะเพราะว่า มันต้องข้ามไปว่ะถ้าเรามากดอัดตรงนี้ใหม่ครับมันมี cutscene ให้ดูอยู่ ก็คือเหมือนกับว่าจาก mission ที่แล้วคือเราผ่านจากป้อมปราการโหดมาแล้วแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ในเมือง
This is Bravo 6 actual.
โอเค
I'm at grid coordinate F28.
ผมรู้วิธีเปิดซับแล้ว
Give me a sit rep on your location.
เอาล่ะหยิบ อาวุธแล้วสำรวจรอบๆซะ
We hit heavy resistance. They've got us pinned on the main staircase.
ตอนนี้มีฝั่งศัตรู
Roger, Red Maven 1.
มีอาวุธหนักเต็มเลย ครับ
Bravo on its way. Hold steady.
เตรียมพร้อมเต รียมความพร้อมให้
That we can do, Bravo 6.
<laughs> มึน เตรียมความพร้อมให้พร้อม ศึกหน้ามันเยอะเพราะข้างในมันอันตรายนะ เราก็ต้องลุยกันเป็นหน้าที่ของเราอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ยิงก่อนโอเค มาพาที่แล้วนี่คือผมตายโคตรเยอะเลย ไม่รู้จะเยอะไปไหน ฉะนั้นพานี้ เอาให้ตายให้ได้น้อยที่สุดผมจะพยายามแล้วกัน ทำไมสำเร็จไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เล่น ใน normal ด้วย
The Gordons just keep coming. There's no stopping them.
เฮ้ย ศัตรูมาแล้วครับ
Don't waste your time on those soup cans.
ไม่ต้องห่วง
Just aim for the Romanovs.
ไม่ต้องห่วงหนีต่อมันไปเดี๋ยวมันก็ตายเอง ได้เดี๋ยวผมจัดการเอง ยิงไปยิงไปเฮ้ย เดี๋ยวทุบก่อนทุบก่อน
Have some juice.
ทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อน
Administering heavy.
โอ้โหเชี่ยมาจากไหนวะ เดี๋ยว ลบ ยิงลบ ไม่ได้แดกครับ easy สบาย ปาระเบิดก่อน มันไม่ต้องทนสถานเลยเหรอ เดี๋ยว โอเคยิงเคลหามุมยิงได้แล้วสบายแล้วอ่ะทีนี้ก็เหลือไอ้นู่น โอ้ยไอ้นี่แม่งอยู่ไกลด้วย โอเคลงมาตรงนี้ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนปาระเบิดก่อน EMP โอเคสวยนั่นแหละสตันและเสร็จกูยัดไปยัดไป ยิงนั่นแหละสวย ลบ
You have a Romanov F closing in.
ลบลบนั่นแหละ สวย ยิงไปยิงไปยิงยิงสาไปยิงสาไป
Keep your distance. Stick your neck out too far and
ยิงสาไปได้มุมหลอยมุมหลอยเนี่ยมุมหลอยกูอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ย สัตว์ โอ้ยอย่ายิงกู โอเคสวย ไปไปนั่นแหละเออนั่นแหละล้มเสร็จกูปาระเบิดยัดสวย จับไปเอ้ยหมดอีกหมดอีกจับไปเอาตายเอาตายเอาตาย เอาตายสวย เออนั่นแหละวู้ฮู้
Damn it! Keep moving!
โอ้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยมาไม่อยู่ไม่หย่อนเลยเร็วเข้าสิเออกูก็เร็วอยู่นี่ไง เตะไปนั่นแหละ ยิงยิงยิงยัดไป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  เฮ้ยเฮ้ยมันมีด้านข้างด้วยเหรอ เดี๋ยว
This will come in handy.
โอ้โอ มีด้านข้างเดี๋ยว ผมขอหาวิธีฝ่าก่อน ข้างก็เยอะข้างก็เยอะใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เจ็บแค่ เจ็บแค่เฮ้ยสโล เฮ้ยโดนปรับแป้งขาวโดนปรับแป้งขาวเคลียร์มาก่อนเคลียร์มาก่อนสวยโอ้ยเฮียระเบิด โอ้โอ้โอ้ยเฮียทำไมมันเยอะวะ เฮ้ยแห่กันมาจากไหนอะ เยอะใช่ไหมสัตว์เยอะใช่ไหมสัตว์ฮะเจอกูหน่อย เจอกูหน่อย โดนตีพิทักษ์โลก slow motion ยิงกลับหลังอีกโหโคตรเก่งเลยแซม ยิงไปยิงไปยิงไป เฮ้ยมันมีนี่ว่ะมันมีนี่ว่ะโอเคจบ เฮ้ยมันมีนู่นดิเดี๋ยวผมหาวิธีเคลียร์ก่อน โอ้
Hold! We're taking position here.
โอ้ย เดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวเฮียอะไรอะ ลูกน้องตายห่าแล้วเนี่ย ก็ต้องฆ่าไอ้เฮียอีกโอ้โหตัวแม่งก็มาเลอะเลย Rider Kick โอ้ยไม่ทัน มันทุบอย่างเดียวโอเคสวย โอ้โหเปิดมาก็ยิงกันไม่อยู่ไม่หย่อนเลยนี่ Call of Duty กันชัดเลยด้วยว่ะ
Everyone forward!
เออรู้แล้ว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 อย่าบ่นลุง ยิง โอเคฟื้นมาฟื้นมาก่อนฟื้นมาก่อนฟื้นก่อนอย่าเพิ่งล้ม ล็อกยิงไปซะ ยิงไปซะ อุ้ยปืนนี่มันไม่ค่อยแรงเลย เพราะว่าน่าจะต้องเปลี่ยนปืนนะ ไม่เป็นไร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 ช่างมันช่างมันมึงทำไมมึงแม่งมาเยอะจังวะเยี่ยพ่อมึงเป็น Terminator เหรอ หยุดกายเด็กกันไงวะ ไม่ชิบหายเลย หมดยัง มันไม่หมดว่ะ มันจะไม่หมดว่ะ อ๋อนี่ไงสักข้างบน ไม่หมดใช่ไหมสอยลงมา สอยลงมา หมด หมดโอเค EMP เติมไปหนึ่งลูก ลงก่อน ไอ้นี่ต้องระวังไอ้นี่มันเร็วไอ้นี่มันเร็ว ยิงให้หมดโอเคเคลียร์ เปลี่ยนกระสุน reload ยิงยัดกูเหรอยิงยัดกูเหรอฮะยิงยัดกูเหรอ ตายหมดสวย เฮ้ยระเบิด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  เดินเข้าไประเบิดเข้าไปเดินเข้าหาระเบิดทำไมโอ้โหชิบหาย เดี๋ยวไปก่อน โอเค โอเคเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน ยิงไป ยัดไปนั่นแหละสวย ยิงนั่นแหละสอยแม่งมาสอยแม่งลงมาสอยแม่งลงมา
Up here.
สอยลงมาสอยลงมา ยิงเก่งแม่งยิงเก่งอีก ยิงเก่งไอ้เหี้ยเหรอ แม่งหลบอีกสัตว์ เสียหมด ลงก่อน ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดไป เอ้ย เยอะจังวะ ยิงอีกยิงหลบหมด หมดนะ หมดไหม หมดนะ ยืนหลบให้พร้อมก่อนเพราะข้างหน้ามันอันตราย โอ้ยของเก็บก่อน เก็บก่อน
That must be a new type of Romanov.
เออรู้แล้วรู้แล้วมันคือ รู้แล้วมันคือหุ่นใหม่รู้แล้วเลน่า ยัดไปจัดไปจัดไปจัดไป จัดไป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  เฮ้ยหลบ ว้าว แม่งเจาะทีเสาพังเลย จัดไปยัดไปยัดไป ยิง นั่นแหละสวย เออนั่นแหละอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งโอ้โหไม่ได้แดก easy ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ยิงไปยิงหลังไปจุดอ่อนอยู่ที่หลัง Rider Kick นั่นแหละ นั่นแหละ Rider Kick ไปหมดแล้วเฮ้ยลบไม่ได้กิน พยายามจะไม่ตายพยายามจะตายให้น้อยที่สุด เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
The enemies appear unresponsive.
โอเคศัตรูตายหมดแล้ว
Good. Keep pushing.
ดีมาก
Elena, take care of the door lock.
เอาละ ทีนี้พวกเราก็ดาวไปเลย
Roger.
จบแล้ว จบไปหนึ่งด่าน ไป เดี๋ยวสัก3 mission พอ
Unlocked.
All right, move out.
เอาละ เอาละเคลื่อนพลผู้เปล่าแปลว่าเคลื่อนพล ฟังง่ายวะ โอเคดูแท็กหน่อยสิ
Super 35. Super 35.
ซูเปอร์ 35
Good to know you're okay.
โอเคป่ะ
Thanks, Bravo 6 Actual.
ตอนนี้ Power 6 ชิบหายหมดแล้ว
We shook the enemy and we're approaching your location.
ศัตรูล้อมรอบไปหมดเลย
Super 35, the skies are not clear. Elena, is there anywhere they can land?
ดูเหมือน ว่า ดูเหมือนว่าซูเปอร์ 35จะไม่เคลียร์
There's a landing zone up ahead.
Good.
มีศัตรูทางอากาศยาน
Super 35, we'll rendezvous there.
มา โอเคผมเข้าใจแล้ว
Affirmative, Bravo 6.
โอเคตอนนี้ทาง Bravo Six ต้องประสาน ไปช่วย <laughs> ลิ้นพันเนี่ยไม่ดูช่วงนี้ไป เลย
Elena, how should we proceed?
มึนๆหน่อยผมขอโทษด้วยผมขอโทษช่วงนี้มึนๆ
If you cross the drawbridge and cut through the terminal, you'll end up right on top of the highway.
โอเคดูเหมือนว่าเราต้องข้ามสะพานไป
The drawbridge is up, and it ain't moving.
Then you're just going to have to find the manual controls on the other side.
โอเค เราต้องแฮก เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้คงน่าจะเป็น Super 35 อ๋อนี่
Drills down, Bravo 6.
Bravo Six อ๋อ โหมาได้ทำเวลาดีเลยนี่หว่า
Burns, have Super 35 land on the opposite bank.
เบิร์ นหาที่ลงจอดให้ 35เลยนี้
Gotcha! You hear that, Super 35? Land on the other side of the bridge!
เอาละไปลงจอดที่ถัดไปเลย โอเคนะ
Enemy fire!
โอ้ยศัตรูมา แล้วไงเฮ้ย
Super 35, provide air support!
โอ้ยรีบเคลื่อนพลเร็วๆเราต้องถ่วงเวลาให้หน่วย35เท่านั้น
And land when we clear these assholes out!
ใช่ กลัวแต่ ไปไม่ได้
Happy hunting, Bravo 6.
โอเคขอให้มีความสุขนะบอกว่าสิความสุขก็กับผีสิ ความสุขกับผีอะไรอ่ะกูต้องมาถ่วงให้มึงเนี่ยใช่หน้าที่กูไหม แล้ว กูต้องรับตีแล้ว
If you lose that transport, you'll lose all means of further infiltrating the colony.
โอ้ย เฮ้ยล บ
Watch out for any sign of enemy forces.
ตัดปืนตัดได้ วะเฮ้ยตัดได้วะสวย
Be careful would have sufficed.
เราต้องตัดปืนอ่ะ ผมหาวิธีอ่ะ สอยมาตรงนี้โอเค ยิงเข้าหัวไปอะไรสวย ยิงนั่นแหละล็อก โดนไหม โดนไหม โดน ขอบคุณมากแม่งยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ยัดไปยัดไปยัดไป คือถ้ามีสไนจะดีกว่านี้นะ ผมลองเก็บสไนดูดิโอ้โหพูดถึงก็ได้ปั๊บเลยสมพรปากใช่ไหม
I've confirmed no resistance on the far bank.
โอ้ยเงียบแล้ว
Landing now.
เอาละ35 35ตอนนี้กำลังจะ landing ตอนนี้กำลังจะ landing แล้วโอเค เพราะฉะนั้นแล้ว อ่ะแม่ง bug อย่า bug สิเมาส์เป็นอะไรช่วงนี้เมาส์ลั่นๆเนาะ โอเคเราฟาร์มของให้เรียบร้อย เหมือนว่าเราต้องไปเปิดประตูปะ อันนี้ pistol เหรอ
The bridge is down. You can cross now.
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน โอเคลงแล้วเรียบร้อยพาลง แล้วเราก็ต้องไปฝั่งตรงข้าม ไปวิ่งไป แมกนัม20 นัดมันคือ pistol มันคือปืนพกด้วยว่ะ <laughs> ปืนพกที่ต้องถือด้วยสองมือ
Get out!
Enemies breaching from below!
เฮ้ยศัตรู มา
Everyone to the Central Plaza!
เฮ้ยทุกคน
Another two drill transports breaching the surface!
ทุกคนป้องกันอยู่นี่
Well, this is gonna be interesting.
ไม่ต้องบอกแล้วก็ทำ ยัดไป1 2 3โอเค หมดไหม โอ้ โอ้โอ้ ยัดไป2 โอเคฝั่งตรงข้ามมา โอ๊ย ไม่เข้าอ่ะ หลบตรงนี้ก่อน
Enemies are entering the plaza.
โอ้โอ้ ต้องเป่าแหละต้องเป่ามาหน่อยยิงไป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  ไป เอ้ย โอ้แม่งโอ้โหเหี้ยโคตรเหี้ยเลย ลงก่อน ยิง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 โอเคหมด แล้วหมดแล้วหมดแล้ว cover ก่อน เปลี่ยนปืนเอาไปปืนกลหนักก่อน ข้างหน้ามีหนึ่งตัว ยิงปับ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 สไลด์ยิงสไลด์ยิงอะไรสวย แม่งรถมา สวยแล้ว โอเคเตะไป กิ้งหลบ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 
More damn things to deal
กิ้งหลบไปกิ้งหลบ ตายตัวแตก เฮ้ย checkpoint เลย มี checkpoint ไปกะว่าจะไม่ตาย ตายอีกแล้ว
Enemies breaching from below.
Everyone to the Central Plaza!
เกมศัตรูมาด้านล่าง
Another two drill transports breaching the surface.
โอ้แม่งมาสอง
Well, this is gonna be interesting.
เจ้าเลย เจ้าไหนบ้างไม่รู้ ฉะนั้นยิงถ่วงด้านนี้ก่อน ยิงถ่วงเท่าที่ถ่วงได้ก่อนปา ยิงนั่นแหละแตกแตกหนึ่งแตกสองโอเคสวย แตกสามปาระเบิดนั่นแหละสวยสตันไปสวยครับ ยิงไปครับ สอยครับจากระยะไกล
Enemies are entering the plaza.
นั่นแหละครับหนึ่ง
And return!
นั่นแหละครับสองหมดเรียบร้อย เหลือรถ เหลือใกล้เคียแล้ว อย่า
Great. More damn things to deal with.
อย่า มึงอย่ามาไม่เอา เยอะ ปาระเบิดมา เคสวยเดี๋ยวไปครับหนึ่ง เคสองครับเคสามเรียบร้อยครับหมด โอ้โห โอเคหาที่ลงก่อนหาที่ลงก่อน เราต้องเปลี่ยนปืนแล้ว
Not what I'm telling you, but it'll do.
นี่เลย rocket launcher ยิงไปครับ reload ยิงไปครับสองนั่นแหละเอาหมดแม็กเอาหมดแม็ก เอาหมดแม็กนั่นแหละสวย วู้ฮู้หนึ่งยัดไปอีก สองโอเคพัง เรียบร้อย เดี๋ยวหมด โอเค เปิดมาก็ตายเลยตายหนึ่งเฉย
I'll open the terminal doors.
ชีวิต
They're connected to the highway on the other side.
เหนื่อยโคตร เหนื่อยคัก เหนื่อยหลายๆ โอเคเราเก็บของก่อน rocket launcher ไม่ใช้แล้วมี อะไรที่ยังไม่เก็บบ้างวะอ๋อนี่ มีกล่องเปิดกล่องก่อน โอเคผมว่าผมจะเปิดกล่อง ผมว่าผมจะนี่ก่อนสำรวจให้หมดก่อนแล้วค่อยไป นะ ไม่มีเลยเหรอหมดแล้วเหรออ๋อนี่ไงระเบิด
This'll come in handy.
โอ้ของดีเลยนี่หว่าแน่นอนของมันดีอยู่แล้วแซม โอเคไป เราชักช้าอยู่ใหญ่
There's an elevator on the other side. Take it up to the highway.
โอเค เข้าสู่พื้นที่แล้ว
Gotcha.
เข้าสู่พื้นที่อันตรายแล้ว ระวังตัวด้วยแล้วกันรับทราบ มีเป็นห่วงเป็นใยด้วย แม่ง อันตรายจริง มาถึงแม่งยิงเลเซอร์ใส่เลย
They aren't letting up, are they?
โอ้ยอะไรวะน่ะ
Well, they're getting wiped out area by area.
แม่งเริ่มโจมตีแล้ว
I don't imagine resistance getting any lighter.
ไม่รู้เหมือนกันว่าแสงตะกี้มาจาก ไหน
They want to win just as much as we do.
หาข้อมูลมาเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆ
I'll open the elevators.
Good. Take care of them.
โอเคต้องเปิดประตูตรงนี้ ไป ขึ้นลิฟต์กันดีกว่า พอเราขึ้นลิฟต์เสร็จปุ๊บ ข้างหน้าก็อาจจะอันตรายแล้วอ้าว เป็นอะไรเนี่ยช่วงนี้ ลิ้นพันเยอะนะนี่เรา นอนบ้างนะ โอเค ไปครับ เอาแบบนี้ เก็บปืนให้เรียบร้อย
There's too much rubble blocking the road, sir.
ปืน เลื่อย เอาก่อน เอาไปใช้ก่อน
Someone blow that shit up!
พื้นที่โล่งๆอย่างนี้รู้เลยเกิดอะไรขึ้น
Enemy fire incoming!
These assholes are going down first!
ยิง โอ้โห ลบโอ้ยลบ ก่อนลบก่อนลบก่อนลบก่อนใจเย็นเจน เกียร์นี่เกียร์หนึ่งสวย สองนั่นแหละ โอ้ โอ้โห โอ้ย มีนี่โอเคสวย ลบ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  โอเคเคลียร์ โอ้มึงจะ โอ้ขี่ป้อมปืนเลยเหรอ ลงทุนจังเนาะ โอเคสวยระเบิดไปซะ เคลียร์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 หมดเคลียร์หมดนั่นแหละสวย มีเคลียร์หมดนั่นแหละสวย หมดยัง เคลียร์นะ คาซีเหรอ โอเค ไปเกิดอะไรขึ้น
Hell is that thing?
อะไรวะน่ะ มันคืออะไร ยานบินเหรอเฮ้ยดูเหมือนนี่เลยอ่ะไอในเรื่องกันดั้มอ่ะยานในกันดั้มอ่ะจำไม่ได้มันมีชื่อวะ
Those are goddamn Creon!
โอ้ยแม่งเอ้ยพวกเกาหลีว่ะ
Bigger than I thought it.
มันมาทำบ้าอะไรวะเนี่ย
That thing's at least 1,000 feet tall!
เฮ้ยมันคือยานเกาหลี ใช่ไหมแล้วอ้าวนี่ไงระเบิดเลย วิ่งสี่รออะไรวิ่ง ชัดเจนครับ ยาน78แม่งเหมือนกันดั้มเลย โอ้
That was easier than expected.
โอ้ดูสิ ดูเหมือนว่าเราจะไปทางนั้นได้
That big piece of work won't be.
ถ้าจะไปทางอื่นจะโอเคกว่า คงไม่ใช่ทางมันน่าจะแบบ
Attack just softened up the whole area.
บรรยายสรรพคุณอยู่
Stay alert for the enemy and watch your step, Marines!
ไอ้นี่ แทนที่จะโจมตีแบบพื้นๆนะแม่งเอาทีเดียวแบบแทบหงายเลย
Move, move!
เคไปชั้น3แล้ว ดูเหมือนว่าเราต้องรีบวิ่งไปก่อนเฮ้ยเฮียโอ้โห ไปเลยแล้วกัน อย่าช้าอยู่ใหญ่ รีบวิ่งเลย
Stay frosty.
เฮ้ย
First, cool down and get your head straight.
ไม่ได้ละ
Then we take down that rump.
ผมแล้วเอาโอเคดูว่าจะไปไม่ได้แล้ว ในเมื่อมันตันเปลี่ยนปาระเบิด ยัดเลยยัดเลยเฮ้ย ยัดเลย ยัดไปยัด ยัดไป โอ้ยเหี้ย ยัดอีก ยัดอีก สอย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 แม่งจากตรงเนี้ยนั่นแหละระเบิดไปเออง่ายกว่าเยอะ เฮ้ยแล้วเราจะไปไงวะ จะไปเก็บของนานมากเลยอะ โอเค ก็เปลี่ยนเป็น assault rifle สอยเลยยาก เฮ้ย
Coming down!
โอ้ยมันจะล่วงแล้ว
Do not get dragged into this shit!
โอ้จะยืนรอเหี้ยอะไรล่ะเคลื่อนพลสิเออ ต้องเคลื่อนพลเออตามที่ลุง ทำตามที่ลุงเบิร์นบอก มึงจะรอด ดีกว่าทำตามคำสั่งหรือคิดเลฟิล ทำตามขนาดไหนแม่งไอ้เหี้ยตายหมด โอ้โหโอ้โห เคลียร์หมดโอเคสวย เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด นั่นแหละ ไอ้สอยมันจากตรงเนี้ย โอเคสวยวู้ฮู้ โอ้โอ้โห โอ้โหแม่งนอนยิงยังได้อะโอ้โหพวกมึงแม่งก็เก่ง แตก เฮ้ย ตายได้ไงวะตายได้ไงวะไม่น่าตาย โอ้เริ่มตรงนี้มาอีก
It's coming down!
โคตรเร็ว
Move!
โคตร เร็วเลย
Do not get dragged into this shit!
โอเค ไม่ไกลมากไม่ไกลมากไม่ไกลมาก ไม่ไกลมากไม่ไกลมากไปไปไป อย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่ายุ่งอยู่เฉยๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ โอเคลบ ลบก่อน สอยนี้สอยนี้โอเคสอยนี้ยาวๆ หน้ามีหนึ่งตัว เฮ้ยปาระเบิดเลยผมว่าง่ายกว่า ยิงเลยไอ้เหี้ยปืนเลื่อยก็ใช้ไม่ได้โอ้โหขอบคุณมาก เอ้ย
Sam, hurry! That area won't hold for very long.
แซมเร็ว เข้าเออ กูก็เล่นให้มึงอยู่นี่ไงหำ
Sam, get off your ass!
แซม
Not giving you permission to talk!
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว รู้แล้วไอ้เบิร์ด รู้แล้วลุง
Run!
วิ่ง
Protect the enemy! Run!
เออไม่ต้องสนศัตรูวิ่งเดี๋ยวนี้เอออย่าสั่งกูวิ่ง อยู่
Sam, hurry! That area won't hold for very long!
แซม เร็วเข้า กูก็วิ่งอยู่นี่ไง โอ้รอดไป โอ้รอดอย่างวุดวิด โอ้ เฉียดฉิวว่ะ ไหนดูสิข้างล่างมีอะไรบ้าง
Elena, call in Super 35.
เรน่าติดต่อ 35 เดี๋ยวนี้
Not without air superiority.
ตอน นี้ติดต่ออะไรไม่ได้เลย
It's too big a risk. There's a monorail nearby you can use.
พื้นที่ที่คุณอยู่มันอับสัญญาณกันไป
No, we're going by air.
เฮ้ย เขาบินนะ
I think I'll take the monorail.
You and your goddamn rights.
ผมว่ามีวิธีอื่นมากกว่านี้นะ โอเคเราข้ามฝั่งไม่ได้ ขาด2ท่อนเลยเดี๋ยวเราจัดการ นี่แหละเราต้องจัดการคนเดียว ชัดเจนครับ ลงมารถไฟใต้ดิน อันนี้นะก็นี่น่าจะคงเป็นหน่วย35แผ่นดินไหวแล้วอ่ะ นี่เครื่องบินเกาหลีแล้วอ่ะ ยานรบเกาหลีชัดๆทำไมจู่ๆมาโจมตีเราเพราะเหตุใด โอเค เพราะฉะนั้นแล้วผมขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันอย่าลืมชอบกดไลค์และ Subscribe สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้